นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ ช่วงนี้กระแสการซื้อ Bitcoin ทุกวันด้วยการ DCA 108 บาทเนี่ย เป็นที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็ต้องให้เครดิตพี่พงศ์นะครับ ซึ่งก็เป็น Bitcoiner คนหนึ่ง แกก็ซื้อ Bitcoin 108 บาท แล้วก็โพสต์ทุกวัน 108 บาทเนี่ยมันไม่ใช่เงินจำนวนที่มากมายอะไรหรอกครับ แต่ว่ามันทำให้หลายคนตั้งคำถามแล้วก็เข้ามาศึกษา Bitcoin จากการกระทำแบบนี้ เราจะเห็นว่าตอนนี้มี Exchange อย่าง Bitkub เนี่ย ก็ออกแคมเปญใช่ไหมครับ ถ้าเรา DCA 108 บาทครบกี่วันเนี่ยเขาก็จะมี cashback กลับมาให้ หลายคนอาจจะมองว่าอันนี้เป็นแคมเปญสนุกสนุก แต่สำหรับผมผมมองว่า ถ้าแคมเปญนี้ มันสามารถ spread out ขยายไปได้ทั่วทั้งประเทศ อันนี้จะเป็น movement ที่ใหญ่มาก จะเป็น impact ที่ใหญ่มากต่อประเทศ ทำไมผมถึงมองแบบนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักคุณค่าของเงินก่อน และ ในการคำนวณ มูลค่า Bitcoin ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะขอยึดเอา ราคาณวันที่ 8 มกราคม 2026 เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ปัจจุบันนี้ เงิน 1 บาท ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลย แต่ซื้อ Bitcoin ได้ตั้ง 35 ซาโตชินะ คุณว่ามหัศจรรย์ไหมล่ะ ถ้าเราย้อนกลับไป 15-16 ปีที่แล้ว ผมเชื่อว่า 1 บาทเนี่ยซื้อได้ 1 Bitcoin เผลอๆอาจจะได้ 2 Bitcoin หรือ 3 Bitcoin ด้วยซ้ำ นะณวันที่ Bitcoin มันยังไม่มีค่า วันนี้ Bitcoin มันป้วนเปี้ยนแถวๆ 80,000 ถึง 100,000 เหรียญ อยู่แถวนี้ ก็เลยทำให้ณวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิป เราสามารถเอาเงินบาทหนึ่งไปซื้อ Bitcoin ได้ 35 ซาโตชิ ใครที่ไม่รู้นะครับว่าซาโตชิมันเยอะขนาดไหนเนี่ย1 Bitcoin มี100 ล้านซาโตชิ มันก็เหมือนกับ 4 สลึงเป็น 1 บาทอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คือหน่วยย่อย ทีนี้1 Bitcoin เนี่ยมี 100 ล้านซาโตชิ 1 บาทเท่ากับ 35 ส่วน 100 ล้าน ฟังดูแล้วมันเหมือนมันเล็กนิดเดียวเอง นะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับ หลายๆประเทศบนโลกใบนี้เนี่ย ผมยกตัวอย่างเพื่อนบ้านเราก็ได้ ประเทศเวียดนาม เงิน1ดองเนี่ย นะครับ ก็คือเวียดนามเขาใช้เวียดนามดองใช่ไหม ปัจจุบันเนี้ยเงิน1บาทเราซื้อได้35ซาโตชินะ แต่เงิน1ดองของเวียดนามเนี่ยซื้อไม่ได้สักแสนนะครับคุณต้องใช้ จำนวนมหาศาลนะคุณต้องใช้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ หลักสิบหรือหลักร้อยดองเนี่ยแหละถึงจะซื้อได้1ซาโตชิ เพราะฉะนั้นผมทำนายได้เลยว่าวันนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับเงินบาทไทยเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ย1บาทก็ซื้อได้ประมาณ 1-2 Bitcoin แต่ณวันนี้มันกลายเป็นว่าซื้อได้35ส่วน100ล้าน Bitcoin เท่านั้นเอง ครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เรทนี้เป็นตัวตั้งต้นในการคำนวณนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรา DCA 108 บาทต่อวันและสมมุติว่าราคาไม่ขยับไปไหนเลยในช่วงระยะเวลา1ปีนะครับ เรามาคำนวณในหลักวันกันก่อน ใน1วันเนี่ยถ้ามีคนทำ108 บาทแค่คนเดียว ก็เท่ากับว่า คนคนนั้นจะได้ Bitcoin เพิ่ม 3,780 ซาโตชิ นะก็ฟังดูแล้วก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรใช่ไหมครับมันก็คือ 0.00003780 Bitcoin ฟังดูแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไร ทีนี้ถ้าเป็น10คนล่ะ10คนก็คือ 37,800 ซาโตชิ เรามองข้ามช็อตไปเลยครับ เราไปที่ 100,000 คน 100,000 คนเนี่ยถ้า108 บาทพร้อมกันเนี่ยนะ คนไทยจะมี Bitcoin เพิ่มวันละ 3.78 Bitcoin ก็ไม่เลวเนาะ แต่ถ้ามันขึ้นมาถึง1ล้านคนเมื่อไหร่ เราจะมี Bitcoin เข้ามาในประเทศเรา 37.8 Bitcoin ต่อวัน ซึ่งผมไม่แคร์ว่าคุณจะซื้อจากไหนคุณซื้อจาก Bitkub คุณจะซื้อจาก Binance คุณจะซื้อจาก Bybit คุณจะซื้อจากOKX ผมไม่แคร์ว่าคุณจะซื้อจากไหน แต่เอาว่าเนี่ยถ้าคนไทยเข้าใจ แล้ว กำเงิน108 บาท ซื้อ Bitcoin ทุกวัน ถ้าเราได้จำนวนคนครบ1ล้านคนเมื่อไหร่แปลว่า Bitcoin จะไหลเข้าประเทศไทยวันละ 37.8 Bitcoin นี่คือ1วันนะครับ ในแง่ของเงินบาทบ้าง ถ้า เราใช้เงินบาท108 บาทเนี่ย ก็เท่ากับมีคนขายเงินบาท108 บาทถูกไหมเพื่อแลกกับ Bitcoin 1คนก็คือเราขายเงินบาท108บาทไม่ได้มี Impact อะไร10คนเงินบาทถูกขายไป 1,080 บาท แต่ถ้าแสนคน จะอยู่ที่ 10,800,000 บาท นี่คือต่อวันนะครับ ถ้า1ล้านคนล่ะ ก็108ล้านบาท หมายถึงว่าเนี่ยแค่เราออมวันละ108บาทแต่ทำให้มันเป็นล้านคนให้ได้เนี่ย แรงโทษทีเงินบาทจะมีแรง sell pressure จะมีแรงกดดันในการขายทุกวันวันละ108ล้านบาท ทีนี้ถ้าคุณ DCA 108 บาททุกวันใน1ปี นะครับถ้าเรามีแค่คนเดียว การ DCA Bitcoin นั้นก็จะได้ 0.013797 Bitcoin มันก็เริ่มดูเป็นตัวเลขที่สมน้ำสมเนื้อใช่ไหมจากการแค่เนี่ยจ่ายเงินแค่108 บาท แลกกับ 0.0137 Bitcoin ถ้า10คนล่ะ 0.137 แสนคน 1,379.7 และถ้า1ล้านคนล่ะครับ แปลว่าถ้าเรา DCA 108 บาท1ล้านคนภายใน1ปีประเทศเราจะมี Bitcoin ไหลเข้ามา 13,797 Bitcoin ไม่เลวนะ ถูกไหมครับไม่เลว และไอ้ 13,797 Bitcoin เนี่ย มันกระจายอยู่ ในมือของคนทั่วไป มันไม่ใช่องค์กรขนาดใหญ่ที่ผูกขาด นะครับ เรื่องนี้สำคัญยังไงเดี๋ยวจะพูดต่อในท้ายคลิป เราจะเห็นว่า ในการ DCA 108 บาทเนี่ยถ้ามีคน1ล้านคนเข้าใจและทำทุกวัน จำนวน Bitcoin ที่เราทำได้ภายใน1ปีเนี่ยจะมากกว่าประเทศภูฏานซึ่ง ภูฏาน เก็บ reserve เป็น Bitcoin นะครับก็ได้อยู่ประมาณ 11,286 แต่เราย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้ ถ้า1ล้านคนทำพร้อมๆกันเนี่ย เราจะได้ 13,797 Bitcoin ใน1ปี ซึ่งเยอะนะครับเยอะกว่า reserve ของภูฏานเนี่ยแค่เราทำแบบนี้แค่ปีเดียว ทีนี้แล้วถ้า Bitcoin โตแบบทบต้น 20% หมายถึงว่าเมื่อราคา Bitcoin เทียบเป็นเงิน fiat เนี่ย มันโตแบบทบต้นประมาณ 20% ต่อปี ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดลดลงมาแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยมัน 30% นะอันนี้เราคิดแบบ เผื่อมีเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ก็เอาประมาณ 20% ต่อปีแล้วกัน เพราะฉะนั้น ในทุกๆปีเนี่ย เรา assume ว่าเราสมมุติว่าราคา Bitcoin จะขึ้นประมาณ 20% ทบต้น นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า108บาทคุณในทุกๆปีเนี่ยจะซื้อ Bitcoin ได้ลดลงถูกไหมคุณจ่าย108เท่าเดิม แต่ คุณจะได้ Bitcoin น้อยลง ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า ยิ่งคุณทับระยะเวลานานเท่าไหร่ Bitcoin เมื่อเทียบเป็นเงิน fiat ของคุณก็จะ เขาเรียกว่า เพราะเงิน fiat มันเสื่อมค่าคุณนึกภาพไหม พอเงิน fiat มันเสื่อมค่า ก็แปลว่า Bitcoin คุณยิ่งมีค่า เพราะฉะนั้นใครยิ่งทำนานก็ยิ่ง แม้ว่าจะได้ Bitcoin น้อยลง แต่เมื่อ convert เป็นเงิน fiat คุณรวยขึ้นมหาศาลเลย ทีนี้เนี่ย ถ้า10 ปี Bitcoin โตแบบทบต้น 20% แล้วพวกเรายังเก็บ108บาทแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ มีคน get อยู่1ล้านคนเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยมี Bitcoin ไหลเข้ามาอยู่ที่ 63,500 Bitcoin นะครับ 63,500 Bitcoin เนี่ย ก็ ถ้าเทียบเป็นปัจจุบันก็คือ ถ้าอังกฤษไม่เก็บเพิ่มนะ คุณก็ จะไปอยู่ tier เดียวกับอังกฤษแต่อันนี้มันคือ country that own Bitcoin มันคือระดับประเทศที่ own Bitcoin นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยคงไม่มีปัญญาที่จะมานั่งคิดว่าจะเก็บ Bitcoin เมื่อไหร่ คิดว่าอีกนานนะครับ แต่เอาเป็นว่า ในมือประชาชนเนี่ย เราจะมี Bitcoin เทียบเท่ากับรัฐบาลอังกฤษ ก็ฟังดูไม่เลว ที่น่าสนใจคืออย่างที่ผมบอก มันอยู่ในมือประชาชนและมัน กระจายตัวออกไป นะครับอยู่ในมือประชาชนและกระจายตัวออก ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร ถึงเวลาที่คนมีเงินเก็บมากพอแล้วเขาไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนี่ย มันจะได้เวลาที่เขาต้องมุดออกมาจากใต้ก้อนหิน แล้วก็เอาเงินอันนั้นเนี่ยเอามาสร้างธุรกิจเอามาสร้างกิจการ แต่ ด้วยความที่แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีแค่ 0.1 หรือ 0.01 มันอาจจะไม่ได้มากอะไร เมื่อเทียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ เพราะฉะนั้น สเกลที่คนพวกนี้เมื่อคนพวกนี้เขาเข้าใจเรื่องการเงินหรือเปล่านะ เขาเก็ตว่า Bitcoin คือเงินที่แข็งแกร่งที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยหลักการ เขาจะ กลัวที่จะสูญเสีย Bitcoin มากกว่าคนที่ไม่เห็นค่า คุณคงเห็นนะไอ้พวกสาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวก สายเทรดแปดหมาทั้งหลายนะ คือพวกนั้นมันไม่เห็นคุณค่า Bitcoin ไงเพราะว่ามันคิดว่าได้มาง่ายมันก็เสียไปง่าย แต่คนพวกนี้เนี่ยกว่าจะสะสมทุนทรัพย์กว่าจะสะสม พลังงานมา เป็น10 ปีเนี่ยเอาว่าเป็นวันละ108 บาทเนี่ย มันต้องอาศัยระยะเวลาและความสม่ำเสมอความอดทน เพราะนั้นคนพวกนี้เนี่ย basically เรากำลังเปลี่ยนให้คน1ล้านคนผมเป้าหมายผมเอาแค่ล้านคนเนี่ยพอละ เรากำลังเปลี่ยนให้1ล้านคนเนี่ยเป็นคนที่ low time preference แล้วพอเขา low time preference มากพอ คนที่ low time ลุกขึ้นมาทำธุรกิจ ธุรกิจอันนั้นจะมี คุณภาพเป็นธุรกิจที่มีคุณค่าและส่งต่อ productivity ให้สังคมได้อย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือความยิ่งใหญ่ของการออมแค่วันละ108คุณออมปีเดียวคุณอาจจะเอาเงินก้อนนั้นมาทำธุรกิจไม่ได้ ไม่เป็นไร คุณทนต่อไป5ปี10ปีบางคนบอกว่าเฮ้ย108ไม่ทันใจเว้ยกูมีเงินมากกว่านั้นไม่ต้อง108ก็ได้ถ้าอย่างนั้นคุณก็200คุณก็300ได้ไหม หรืออย่างพิชิตก็ 1,900 อย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็ออกมาใน รูปแบบลักษณะนี้เพราะนั้นถึงวันหนึ่งที่ คุณสะสมพลังงาน Bitcoin เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันเหมือนสปริง ทุกครั้งที่คุณซื้อ Bitcoin เนี่ยคุณกำลังกดสปริง ให้มันลงไป กดสปริงกดสปริงกดให้มันลงไปจนกระทั่ง พลังงานมันเต็มที่แล้วถึงวันนั้นแหละ คุณจะแบ่ง คุณจะคายพลังงานส่วนหนึ่งออกมานะครับคุณจะคายพลังงานจากสปริงนั้นออกมาแล้วมันจะเด้งให้คุณมันจะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าวิ่งขึ้นไปสู่ จุดที่สูงสุดได้โดยที่ไม่ต้องพยายามมากนะ เพราะว่าคุณได้ใส่ความพยายามไปแล้วกับการเก็บออมเงินคุณนึกภาพไหม เราได้ใส่ความพยายามไปแล้วกับการเก็บออมเงินเพราะฉะนั้น ความพยายามตรงนั้นมันจบไปแล้ว ทีนี้พอเรามาทำธุรกิจ คนที่ low time preference และเข้าใจ concept proof of work เนี่ย ผมเชื่อว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันถึงเป็นโมเดลที่ว่าทำไม เศรษฐกิจถึง โตจากฐานราก และแน่นอนอีกสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือ แบงก์ชาติจะไม่พอใจ คุณเชื่อผมไหม แบงก์ชาติจะไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามันคือพวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่สร้าง sell pressure ให้กับเงินบาททุกวัน มันดูแล้วเหมือนไม่เยอะนะ108 บาทเนี่ย แต่ถ้าคนล้านคนทำพร้อมๆกันน่ะอย่างที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อกี้มันก็วันละ100 ล้าน คุณว่าแบงก์ชาติจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน นะถ้าคนทำแบบนี้พร้อมๆกัน แล้วถ้ามันไม่ใช่ล้านคนนะถ้ามัน10 ล้านคนนะ sell pressure ก็วันละพันล้านน่ะเงินไหลออกนอก เขาเรียกว่าอะไรเงินบาทไหลออกนอกระบบ วันละพันล้าน คุณคิดดูแล้วกัน ครับ เพราะฉะนั้น108 บาทเนี่ยมันถึงเป็นจุดเริ่มต้น ของ ความยิ่งใหญ่ของประเทศ นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปสรุปจบในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอโฆษณานิดนึง ตอนนี้ เราได้ย้ายเนื้อหาจาก YouTube มาที่ Patreon นะครับ สำหรับ Patreon เนี่ย ก็จะมีทั้งคลิปฟรีแล้วก็ คลิป เสียตังค์ นะครับ คลิปฟรีเนี่ยก็คือ คุณสามารถดูได้เหมือนใน YouTube เลยนะครับแต่ว่า ใน Patreon เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถรับค่าโฆษณาได้เพราะนั้นสำหรับใครที่อยากเป็น Phantom Supporter นะครับเราก็ยินดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็น Phantom Supporter นะครับ ก็จะอยู่ประมาณเดือนละประมาณ100นะประมาณ100ถึง108 บาทอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้ พยายามจะให้ไม่เกิน108 บาทต่อเดือน นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีบางท่านก็สมัครมาเป็น Phantom Supporter ก็มีอยู่ ใครที่เป็น Phantom Supporter เนี่ยคุณจะดูคลิปฟรีได้ก่อนคนอื่น นะครับซึ่งอาจจะ ประมาณ3วันถึง5วันมันก็แล้วแต่เนื้อหาของคลิปนะครับ ถัดไป นะครับก็จะเป็น Phantom Membership ซึ่งถ้าคุณจำได้ใน YouTube เนี่ยผมมีสมาชิกทั้งหมด3 tier ตอนนี้เราไม่แบ่งแยก tier แล้วนะครับเราจะเอาทุก tier เนี่ยจับมารวมกันใน Phantom Membership เพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้เรื่องอะไรครับกฎหมายที่ดินคุณจะได้รู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้รู้เรื่องการวางแผนบริหารจัดการความเสี่ยงคุณจะได้รู้เรื่องการทำธุรกิจ รวมถึงเรื่องของ การวางแผนภาษี นะครับซึ่งผมพูดในฐานะที่ผมเองก็ทำธุรกิจแล้วก็มีประสบการณ์จริงๆจากเรื่องนี้ ก็มาเจอกันได้ใน Phantom Membership นะครับ ก็ราคาเนี่ยเป็นมิตรภาพมากขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ500นะครับ500กว่าบาท ส่วน Phantom Elite ก็ได้สิทธิประโยชน์เหมือนกันทั้งหมดเพียงแต่ว่าคุณสามารถ โทรคุยกับผมได้ตัวๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้จำกัดเวลาด้วย นะถ้าคุณมีเรื่องปรึกษาส่วนตัวคุณก็สมัคร Phantom Elite มาแล้วเดี๋ยวเรา มาคุยกันส่วนตัวได้นะครับก็นัดวันนัดเวลามา เรามาสรุปจบนะครับแล้วก็ทางออกของเรื่องนี้เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้ใน YouTube เนี่ย คลิปนี้มันจะปล่อยช้ากว่าปกตินะครับก็คืออย่าง Patreon เนี่ย อาจจะประมาณ3วัน อาจจะ delay ประมาณ2วัน3วันแต่ว่าถ้าใน YouTube เนี่ยจะ delay ประมาณ5วัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยู่ใน YouTube แล้วอยากจะรับชมให้มันเร็วขึ้นก็ไปที่ Patreon นะครับ บทสรุปและทางออกของแนวคิดนี้คืออะไร คือผมอยากให้ทุกคนที่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย กระจายแนวคิดนี้ออกไปเพราะว่า108บาทเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะแยะอะไร ต่อให้ Bitcoin ลง 50% เนี่ยคุณก็ไม่เดือดร้อนหรอกกับ การที่คุณซื้อแค่108บาททุกวัน แล้วในระยะยาวเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณซื้อด้วยค่าเฉลี่ย คุณได้ Bitcoin ในราคาค่าเฉลี่ย เพราะคุณทำทุกวันนะคุณมีวินัยทำทุกวัน อันนี้แหละคือ Key Success ของวิธีนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยตาสว่างนะครับ เราก็จะ ไม่ต้องพึ่งพานักการเมืองอีกต่อไป นักการเมืองจะสาดโคลนกันนักการเมืองจะ ต่อยตีกันจะอะไรกันเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเราก็ปล่อยให้มันทำไปอยากทำก็ทำไป นะ เพราะว่าเราเอาตัวรอดของเราได้และเราก็บอกให้เพื่อนๆให้ญาติพี่น้องของเรา เอาตัวรอดได้เหมือนกับที่เราเป็น ดังนั้นก็ ประเทศนี้มันจะไม่พัฒนาได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะทำคนเดียวมันไม่ใหญ่หรอกครับแต่ถ้าทุกคนเข้าใจทุกคนเก็ต แล้วทำพร้อมๆกัน อันนี้คือความหวังที่น่าสนใจสำหรับประเทศนี้ นะครับ โอเคครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ